การกระจายกันมากน้อยเพียงใดนะคะรวมทั้งนำผลการตอบมาทดลองวิเคราะห์ตามกระบวนการและวิธีการทางสถิติที่ต้องการใช้สำหรับการทำวิจัยจริงๆต่อไปเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบสอบถามหรือมาตรวัดนั้นมีข้อบกพร่องอะไรที่ควรจะแก้ไขให้สมบูรณ์ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะคะในการทดลองใช้มาตรวัดนี้ถ้าเป็นแบบสอบถามที่ใช้วัดความรู้ทัศนคติหรือความคิดเห็นซึ่งมีข้อคำถามหลายข้อรวมกันเป็นชุดเป็นชุดนะคะจะต้องนำมาวิเคราะห์ค่ะคุณภาพของแบบสอบถามนั้นด้วยคุณภาพของการวัดที่จำเป็นต้องพิจารณาได้แก่ค่ะความถูกต้องของความเที่ยงตรงนะคะแล้วก็ความเชื่อถือได้นะคะมีสองส่วนนะมีความถูกต้องที่เที่ยงตรงแล้วก็ความเชื่อถือได้นะคะตัวนี้เป็นเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะคะคุณแล้วเมื่อได้มาตรวัดที่มีคุณภาพสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยและเพียงพอที่จะใช้ในการทดสอบสมมติฐานแล้วก็สามารถที่จะนำมาตรวัดนั้นไปวัดกลุ่มตัวอย่างหรือประชากรที่ต้องการศึกษาได้การเก็บรวบรวมข้อมูลในขั้นตอนนี้จะต้องจัดทำข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมจะนำไปวิเคราะห์ตามเทคนิคต่างๆที่กำหนดแล้วตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยที่ตั้งไว้ก่อนแล้วจากนั้นจะเป็นการนำเสนอผลตีความและสรุปผลการวิจัยตลอดจนข้อเสนอแนะซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดทำรายงานการวิจัยค่ะ